คิดเลขเร็ว เรื่องการบวกลบหลักหน่วยและหลักสิบ ข้อแรก ห้าร้อยยี่สิบสอง บวก เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ ห้าร้อยยี่สิบสอง แบ่งเป็น ห้าร้อยยี่สิบ และ สอง ขั้นตอนแรก บวก สอง กับ เจ็ด ได้เท่ากับ เก้า ขั้นตอนที่สอง นำ เก้า มาบวกเข้ากับ ห้าร้อยยี่สิบ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ทีนี้ให้ลองฝึกคิด สองร้อยสามสิบห้า บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่ ข้อสอง ข้อนี้เป็นการลบ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ ห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด แบ่งออกเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ กับ แปด ขั้นตอนแรก นำ ห้า ลบออกจาก แปด ได้ สาม แล้วนำ สาม ไปบวกเข้ากับ สามร้อยเจ็ดสิบ คำตอบก็จะได้เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบสาม จากนั้นลองมาคิดข้อนี้ดู สองร้อยสามสิบเก้า ลบ หก ได้เท่าไหร่ ข้อที่สาม เป็นการบวกในหลักสิบบ้าง ห้าร้อยยี่สิบสอง บวกกับ สามสิบ ได้เท่าไหร่ ห้าร้อยยี่สิบสอง ก็คือ ห้าร้อยยี่สิบ กับ สอง นำ ห้าร้อยยี่สิบ บวกเข้ากับ สามสิบ ได้เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ จากนั้น ห้าร้อยห้าสิบ บวกกับ สอง คำตอบได้ ห้าร้อยห้าสิบสอง โจทย์ให้ลองคิดดู เจ็ดร้อยเจ็ด บวก สี่สิบ จะได้เท่าไหร่ ข้อสี่ เป็นการลบในหลักสิบ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ลบ สามสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด แบ่งเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ กับ แปด นำ สามสิบ ลบออกจาก สามร้อยเจ็ดสิบ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ จากนั้น สามร้อยสี่สิบ บวก แปด คำตอบได้ สามร้อยสี่สิบแปด เสร็จแล้วลองมาคิดข้อนี้ดู แปดร้อยแปดสิบเก้า ลบหกสิบ ได้เท่าไหร่ สุดท้ายนี้อยากให้ลองทำโจทย์เหล่านี้ดู แล้วเราค่อยมาดูเฉลยกันทีหลัง